เจริญพรมีรายการไหม
วันที่27ครับ
วันที่27ต่อยที่ช่องเจ็ดสี
ใช่ครับ
คู่เอกเลยเนาะ
ครับ
เจอกับใครอะ
เจอกับแปงครับ
แปงนกเขากม เคยต่อยกันไหม
ก็ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนาะเราหายไปนานเนาะ
ก็กลับมา10ไฟต์ก็แพ้2ไฟต์ครับกลับมา
หายไปนานไหม
ไม่ครับ ก็ ต่อยต่อเนื่องตลอดครับ
แล้วก็
ก็กลับมา
10ไฟต์หลัง
ใช่ครับ
แพ้อยู่
2ไฟต์ครับ
2ไฟต์
แพ้เด่นของไทยกับซาจาร์
ช่องเจ็ดสีเคยต่อยกี่ครั้ง
เคยต่อยครั้งเดียว
ตอนนั้นต่อยกับ
ต่อยกับ10 แสนครับ
แสน
10 แสนครับ
10 แสนนานมายัง
ก็ไม่นานครับ
ประมาณกี่เดือนได้
2-3 เดือนครับ
ประมาณ 2-3 เดือนนี่ก็เป็นไฟต์ที่2ช่องเจ็ดสีในรอบ
ใช่ครับ
2-3 เดือน แปงเป็นไงบ้างดูแล้วเก๋า
ก็ พอได้มวยเข่าครับ
มีเข่าแล้วมีอะไรอีกที่เราว่าน่ากลัวน่ากลัว
ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ
ก็ต้องระวังเข่าให้อย่างเดียวเนาะแต่เราก็ฝีมืออยู่แล้วยังไงตามทรงก็น่าจะไปก่อนเนาะ
ก็ได้อยู่ครับฝีมือได้อยู่
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วช่วงหลัง
10ครับที่กลับมา10ไฟต์ก็แพ้2เลย
10ไฟต์แพ้2แล้วที่ติดกันชนะกี่ไฟต์
ก็กลับมารอบหลังก็
3 ไฟต์หลังไม่แพ้ใครเลย
ใช่ครับ
พิกัดเท่าไหร่ครับช่องเจ็ด
134ครับ
ทำเยอะไหม
ก็ ไม่ต้องทำเลยครับ
อ้าวก็ใหญ่ไปสิ
ก็ใหญ่แต่ก็เขาติดได้ต่อยก็ต้องต่อยได้
134นะถ้าตอนกลางวันต่ำสุดทำได้เท่าไหร่
น่าจะมา130ประมาณนี้
30ตอนกลางวันทำได้ ปั้มกับใครบ้างครับ
ปั้มกับพวกเบิกบานอะไรพวกนี้
ปั้มกับเบิกบาน
เบิกบานเพชรสุขุมวิทพวกนี้
ชุมพรนะ อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
26ครับ
26น้ำหนักปล่อยประมาณเท่าไหร่
62ประมาณ62กว่า
62 62กว่าๆโอเคขอบคุณครับ สวัสดีครับลุ้นมวยกับผมฝากไว้2ช่องทางนะครับอยากลุ้นมวยมีทั้งมวยฟุตบอลและครบจบในเว็บเดียว add ไลน์ไปเลยนะครับ @tiger ตอง9ใส่ at ข้างหน้าด้วยแล้วตามด้วยตัว T ตัว I ตัว G E R 999 @tiger ตอง9อยากลุ้นมวยกับผมผมการันตีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีตกหล่นครับเล่นเท่าไหร่ได้เท่านั้นส่วนอีกหนึ่งช่องทางที่ฝากไว้คือพักยกนะครับเอาไว้ออกตัวกันหน่อยครับเล่นน้อย100 200สบายมากค่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ย10 บาทครับ10 บาทก็เล่นได้นะครับ add ไลน์ไปเหมือนกันครับสอบถามกันได้24 ชั่วโมงพร้อมให้บริการยินดีรับใช้นะครับ @aek86 นะครับ @aek86 ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับทั้ง2ช่องทางเลยทั้งเว็บที่เอาไว้ลุ้นมวย @tiger ตอง9รวมไปถึงพักยก @aek86 เล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นสบายใจได้ผมการันตีทุกบาททุกสตางค์หรือว่าอยากสอบถามผมส่วนตัวนะครับเบอร์ผมส่วนตัว 089 196 3833 089 196 3833 นะครับอ่ะสบายใจได้เล่นกับผมไม่มีตกหล่นทุกบาททุกสตางค์การันตี 100% ขอบคุณและสวัสดีครับ